สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะพาเพื่อนๆมาดูนะคะ วิธีแก้ขากางเกงนะคะ แก้ขาแก้เป้านะคะ ตัวนี้นะคะ กางเกงตัวนี้จะขาใหญ่นะคะ ขาใหญ่แล้วก็เป้าเขาก็จะหย่อนนะคะเนาะเราก็จะมาเก็บขาในด้านนี้นะคะ เก็บเฉพาะด้านในนะคะ เพราะว่าขาข้างนอกเขาจะมีตะเข็บคู่เนาะ เพราะฉะนั้นนะคะเราก็จะมาทำการขีดนะคะ ยกยกเป้าขึ้นไปนิดนึงนะคะ ก็ประมาณสามกระเบียดนะคะ ตรงนี้เนาะ ยกเป้าจากจุดนี้นะคะ จุดเป้าเนาะยกขึ้นไปนะคะ ให้เขาตื้นขึ้นไปอีกนะคะ ประมาณ รวมแล้วก็ประมาณ นิ้วครึ่งนะคะเนาะ แล้วก็ขีดขีดไว้ก่อนนะคะสำหรับเป้านะคะ แล้วก็ขากางเกงด้านในนะคะ เราก็จะขีดตรงนี้นะคะ ขีดลงมาทะแยงลงมาข้างล่างเลยนะคะ อ่าขีดลงมาเลยนะคะ ทั้งสองขาเลยนะ ก่อนที่เราจะนำไปเย็บนะคะ เราก็จะต้องตัดเอาเส้นตะเข็บตรงนี้ออกก่อนนะคะ ตะเข็บตรงกลางนะคะ ตรงใต้ขานะคะ เขาจะมีตะเข็บเป็นเย็บแบบเป็นคู่นะคะ หนาๆอยู่ตรงนี้เนาะ เราทำการขีดก่อนนะคะ แล้วก็ขีดแล้วก็ถึงจะนำ กรรไกรมาตัดตะเข็บตรงนี้นะคะ ให้แยกออกจากกันนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราถึงจะนำไปเย็บนะคะ ก็ทำแบบนี้เนาะสำหรับแก้ทรงกางเกงนะคะ เฉพาะขาข้างในนะคะ ตัวนี้นะคะ เป้าก็จะหลวมนะคะ อพอเราขีดเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็ใช้กรรไกรตัดนะคะ ตัด เอาตรงตะเข็บออกก่อนนะคะ ตะเข็บเขาจะเป็นแข็งๆนะคะ ตรงนี้เนาะ เราจะต้องเอาตะเข็บออกก่อนแล้วถึงจะเย็บเข้าไปได้นะคะ จะเป็นตะเข็บคู่นะคะ แข็งๆนะคะ ถ้าเราไม่เอานำออกตรงนี้นะคะ เราไม่สามไม่สามารถเย็บได้นะคะ เราก็ต้อง เอาตะเข็บตรงนี้ให้แยกออกจากกันก่อนนะคะ แยกออกมาแล้วก็จะได้ประมาณนี้นะคะนะ เราก็ ตัดเล็มตะเข็บออกให้หมดก่อนนะคะ เราถึงจะเย็บเนาะ ตัดแยกออกเลยนะคะ พอเราตัดออกมาแล้วแยกออกมาก็จะได้แบบนี้นะคะ หลังจากนั้นเราก็นำตะเข็บนะคะ มาเย็บติดกันนะคะ ตรงนี้เนาะ เย็บเส้นใหม่ที่เราขีดไว้เลยนะคะ เวลาเย็บนะคะ ถ้าจะให้ดีก็เย็บจากเป้าลงมาทั้งสองขาเลยนะคะเนาะ เพราะว่า เราจะสามารถที่จะ คุมความยาวได้นะคะ ไม่ให้ไหลลงไปนะคะเนาะ เย็บเสร็จก็เจียนนะคะ เย็บเสร็จก็เจียนแล้วก็นำไปโพ้งนะคะ จากนั้นก็ถึงจะนำมารีดนะคะเนาะ แล้วก็พับชายนะ ก็ทำเหมือนกันเลยนะคะ ทั้งสองข้างนะคะ เราจะเก็บแต่ขาในนะคะทุกคน เพราะว่าด้านนอกเขาจะมีกระเป๋านะคะ แล้วก็มีตะเข็บคู่เนาะ ขาข้างนอกเราไม่สามารถเลาะออกมาแก้ออกมาได้นะคะ อ่า เราจะเก็บแต่ขาข้างในนะคะ พอเราเย็บเสร็จนะคะ เราก็จะนำไปโพ้งนะคะ แล้วก็ มาพับใช้นะคะ พับปลายขานะคะ พอเย็บเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะต้องนำมาเจียนนะคะ เจียนเอาตะเข็บให้เหลือน้อยนะคะ ก็แบบนี้นะคะเนาะ พอหลังจากพอเจียนเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็นำไป อ่า นำไปโพ้งนะคะ แซกริมนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ สำหรับกางเกงเนาะ เราก็ยกเป้าขึ้นนะคะ เพื่อให้ไม่ให้เขาหย่อนมากเกินไปนะคะ ก็เย็บนะคะ สองขาเนาะ เย็บเหมือนกันนะคะ พอเย็บเสร็จแล้วนำไปโพ้งเราก็จะได้กางเกงตัวใหม่นะคะ ที่เป้าไม่ยานนะคะ แล้วก็ ขาก็จะเล็กลงนะคะ ก็จะประมาณนี้เนาะ สำหรับการแก้นะคะ แก้ขากางเกงนะคะ ย้ำเป้าให้เขาด้วยนะคะเนาะ หลังจากที่เรากัดเรียบร้อยนะคะ เราก็นำมาเย็บเลยนะคะ เย็บแล้วก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ทุกคน หลังจากนั้นเราก็จะนำกางเกงนะคะ ไปโค้งแซกริมนะคะ โค้งแทรกแทรกริมทั้งสองข้างนะคะ แล้วหลังจากนั้นก็นำไปรีดตะเข็บนะคะเนาะก็เป็นอันว่าเสร็จนะคะสำหรับวิธี อ่าซ่อมขากางเกงหรือว่าแก้แก้กางเกงนะคะ แก้เป้าหรือว่าแก้อ่าขานะคะให้เล็กลงนะคะเนาะก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์นะคะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ